ปิงพาไม่ได้ดิรถโดนขโมยไม่ใช่เหรอ
ปิงพาวได้ไหม เออมัน
ได้ครับพี่
มันไม่เชิงขโมยขนาดหรอกมันพาวได้ มันมัน
พาได้เหรอรถโดนขโมยไม่ใช่เหรอปิ
พี่พี่
เอองั้นเอา
งพาสิ
เฉินเขาพี่หลงเขาเร่งแล้วเนี่ย
งี้เอางี้งั้นเอา ปิงปิงเอาปิงเอาแลมโบเฉินไปนี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเฉินทำเวลาเสร็จเดี๋ยวทักหานะ
ได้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 
ไปไปเคลียร์กับเจ้ากรรมนายเวรก่อน
พี่เขาเขาโทรเร่งละเขาโทรเร่งละ
เออเออนี่ไงก็นี่ไงก็นี่ไง มึงบอกมึงขายยาอยู่กับพี่นะเข้าใจไหมบอกว่าออกมาก็มารีบขายยาเพราะว่าเฮ้ย
เขา
เชี่ยไม่ได้ว่ะกูต้องบอกกูขับเอหนมลงลงนี่ลงนี่พี่ขับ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 
โอเค
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
บอกว่าพี่พาขายเหรอ
เออบอกว่าพี่พี่ให้มึงช่วยขายยาแบบไอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าพี่ขายยาแต่มึงนั่งมาด้วยอย่างนี้ไหมเนียนว่าไหม
อะไร แล้วยาใครยาใคร ยาผมเหรอต้องบอกว่ายาผม
ยาใครดีวะเออบอกบอกยาเองแล้วกันบอกว่ายาของพี่เอ้ยไม่ได้พี่บอกว่าเหลือสิบเม็ดว่ะ เอาไงดีวะ พี่เลยบอกว่าเหลือสิบเม็ดว่ะเอาไงดีวะไอ้หนม
บอกว่าพี่ก็ยาพี่ขายแล้วพี่ก็
บอกว่าเออเออบอกพี่เออให้มึงนั่งกันเออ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 
ให้ผม ผมมาดูลายผมมาดูลายผมมาดูลาย
ใครวะ
อะไรวะ
อ้าวไม่น่าเป็นงั้นนะ
มึงทำเกินหน้าที่ไงอันเนี้ย
ช่วงนี้ดูแลตัวเองเว้ยจากนี้จะกิฟ
มาช้าจังไง
ไม่มึงทำเกินหน้าที่ละ
ว่าไง
บ๊อบรับจ้างไหม
ไอ้เฉินมึงมาจากไหน
โอ้ไม่ไม่
ไป
อะไรวะ
ยี่สิบยี่สิบสุดท้าย
ขายที่ไหน มึงไปขายที่ไหนมา
ก็วนขายนี่แหละก็วนเนี่ยรอบๆนี่แหละไปข้างล่างไปนู่นไปนี่
ไม่ล่าสุดอะจุดล่าสุดอะจุดล่าสุดอะ
ลงมาข้างล่างเลยพี่
โอ้ไม่ได้จำหรอกกูขับไปเรื่อยมันรีเจ็คกูก็คุยกับหนมไปเรื่อยคุยกับน้องมัน
หมดไปเองอ่ะ
น้องไม่ค่อยพูด
ใช่เหรอ
ผมอ่ะ
เออละลายพฤติกรรมน้องมาอยู่น้องมันไม่ค่อยพูดเว้ย
แล้วเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่จะขายเสร็จเนี่ย
จะเสร็จแล้วเนี่ยก็มึงเรียกมาเนี่ยเสียเวลาไหมเนี่ยเอากูถามอะ
โคตรช้าเลยเขาขายหมดแล้ว
ไม่หนมไม่เสียเวลาเชี่ยนี่
พี่บ๊อบ
ขอให้ได้ก่อกวนนะมึงเนี่ย แล้วพอกูไม่เสร็จก็มาบ่นกู ไอ้หนมไปเร็วๆ
อ้าว กูจี้ไงมันมันก็ให้มันอยากให้เสร็จครบๆไงจะได้ไม่ต้อง
ก็รู้แต่มึงเรียกกลับมาแล้วมันก็ช้าแต่มึงเห็นไหมเนี่ยกูจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้สัตว์อยากได้ไหมวัดเกมอะ
ก็รู้แต่มันจะหมดแล้วเนี่ยมันเหลือไม่ถึงสิบแล้วเนี่ยมันเหลือห้าเองมั้ง ไป รถ
ไม่กูเพื่อนกูขับตามไปดูไปดูลาได้ปะ
มึงว่าขนาดนั้นไม่ขายยาให้กูไปเลยวะฮะไอ้เหี้ย
ไม่เอายามือขายนี่ควาย
แล้วมันจะขับตามกูทำเหี้ยอะไรก็ไปทำธุระมึงดิ
อ้าวก็ขอดูไงอยากดูลาย
เหี้ยเอ้ย หนุ่มเร็ว
เหลือเจ็ดขวดพี่
เออมึงรีบเอาเจ็ดขวดเหี้ยได้เสร็จกูอยู่กับมึงเลยไอ้ใส่ก่อนไม่ได้แยกปีกตัวไปลำบากแล้ว
โอเคพี่
เหี้ยเขาขับตามหลังเห็นไหมนะ
ไม่หาจุดเจอป่ะครับเนี่ยขายยาจริงป่ะครับเนี่ย ดูขับ
พูดอะไรจุดสิบสักอย่าง
ลายไม่ค่อยเจอลายยานะ
กูเพิ่งขายเมื่อกี้ควายกูไปเช็คอีกรอบ จุดสิบมาจุดสิบมายังจุดสิบมาเหรอ
ยังพี่ยังยังยัง
ถ้าจุดสิบมาก็เม็ดเดียวจบไปเลยทีเดียวจบจบไปเลย
มันมีเจ็ดขวดพี่
เออเอาไอ้เหี้ยก็หาเจ็ดจุดไอ้ชิบหายเอา
เอาอ๋อ
แม่งเอ้ยไอ้เฮียนี่ขับตามกูมาอีก
ขายอย่างยากเลยพี่ตอนเนี้ยคนขายอย่างเยอะอะผมขับทั่วเลย
รออะไรอ่ะ เฮียหัวเจ็ดเมตรนี่ครึ่งชั่วโมงมั้ง
ผมว่าเฮียขายนานนะเฮียเอ้ยขับอย่างนี้มันจะเจอตัวเอบีซีป่ะวะมันจะได้ขายวะเนี่ย
ผมขาย เม็ดเดียวอะพี่ชั่วโมงหนึ่งอะก็จะออกอะออกอย่างยากอะ
เอ้ยเฮียขับตามผู้เชี่ยนะวะเออขับตามเฉยๆดิ คนแกในแก๊งแล้วมันขายเยอะไอ้ควาย
พี่เฉินใช้รถได้ขายอ่ะ
เอา
ก็รถไอ้กูสิพอเพราะรถน้องมันใช้รถไง
คุณสี่
นีออนเอาไหมมินิออน
เออได้เอาดิเอานีออนมา
มาดิเจอร้านเสื้อผ้าร้านเขียวร้านเสื้อผ้าร้านเขียว
ได้เลยได้เลยพี่ไปหาน้อง
เออจะได้ไปไปด้วยกัน
ขอบใจมาก
เออเออพี่หลงมาดิพี่หลงมาเดี๋ยวเอาด้านรถสี่อ่ะพี่
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไอ้กูสิขับมาได้จะหมดแล้วเอาให้คนให้น้องน้องใช้ไปเถอะน้องมันยังขายไม่เสร็จเลย
คันที่มี คันที่มีเกียร์
ไม่มันมันไม่ผมให้น้องในแก๊งยืมหมดแล้วมันขาย
พี่เฉิน
ออกพี่ออกออก
กันหมดแล้วเหลือเหลือแค่พี่เนี่ย
สวยน้องว่าไงเกียร์
พี่เฉิน พี่เฉิน
อะไร
เป็นไรพี่หลงบอกพี่แปลกๆคืออะไร
แปลกอะไรกูขายยาแล้วกูแปลกก็เป็นธรรมดากูขายยาหลงมันจับผิดกูมันก็ต้องบอกกูแปลกเป็นธรรมดาถูกไหมล่ะ ไอ้ขายเสร็จยังไงเกียร์
อ้าวสรุปพี่ยังไงเนี่ย
อ้าวมึงขายเสร็จยังอ่ะกูถามว่ามึงขายเสร็จยัง
เรียบร้อยของผมแล้วพี่เอาของเต็มผมขาย
มึงอย่าเมื่อกี้มึงพูดอยู่เลยมึงขายไม่เสร็จมึงขายไม่ทันเดี๋ยวทุบหน้าเลย
ผมมีของผมส่วนตัวครับ
อันนี้เหลือกี่เม็ดอะเหลือกี่เม็ดอะ
หกมั้งไม่ถึงดิสี่มั้ง ไอ้หนุ่มแล้วกี่เม็ดวะ
หกพี่หก
ตอนแรกบอกสิบตอนนี้เหลือสี่อะไรอะ
สวย กูไม่ชัวร์ไว้หนมมันถือให้กูหน่อย
เมื่อกี้ออกหก
มึงขายตัวตัวละกี่เม็ดอะมึงขายตัวออกทีละสี่ห้าเม็ดเลยเหรอ
เมื่อกี้รีเจค
เมื่อกี้ reject ด้วยเกียร์บอกคืออะไร
เอาไว้ว่ากูมีส่งไงควายเฮียมึงถามน้องมึงนู่นหน่อยน้องมึงที่นั่งข้างมึงนู่น กูหมดก่อนแน่กูบอกแค่นั้นแหละยากูอ่ะหมดก่อนแน่ควาย รอดูน้องมึงน้องหมดหลังกูแน่อุ้ยออกสอง
ออกสองออกสอง
ผมเสร็จแล้ว
ด้วย
ไปไปหยิบไปหยิบที่ตู้ก่อนนะพี่อีกสอง
หมดยังหมดยังเหลือเหลือกี่เม็ดอ่ะ
เหลือสี่แล้วเหลือสี่แล้ว
เหลือสี่นี่ในตัวไม่เท่าไหร่ตัวไม่เท่าไหร่
ในตัวมีสองพี่
สวย อะไรเอาเอาเอาสองนี้ให้จบกันเลยแวะแวะกับตู้จบ
โอเคพี่ มีมีมีพี่มีล้างล้างล้าง
ไหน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 
ปะ
อ้าวเห็น
เอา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 
ไหมเห็นเห็นเห็น
เอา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 แล้วคนขายไปไหน
ไอ้เหี้ยคนขายโอ้โหไอ้โด่งขึ้นมา
เขาขายลอยไปนู่นแล้ว
พี่พี่ข้างหลังมีข้างหลังมีพี่เลยอ่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไรเนี่ย
มึงจะยินดิมึงอย่าเพิ่งรีบลงดิ
พี่เลยอยากพี่ขับเลย
มึงรอก็ดีเออไม่มีใครแย่งเราหรอกไอ้โด่ง เส้นนี้มันของเรา
เออสองคนนี้มันฮาดีเลย
พี่เล่นตลกเหรอพี่เฉิน อันนี้ reject เนี่ย
รีเจ็คกูขายจุดหน้าควายกูหมดก่อนแน่กูบอกเขากูเสร็จก่อนนะแค่นั้นน่ะ
ผมเสร็จแล้ว
<laughs> เด็กที่ไหนก็พูดได้
ซ้ายซ้ายเมื่อกี้มีพี่โค้งโค้งหน้าขวาขวาโค้งขวาไปพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ไปน้องมึงเล่นแม่งเลย
น้องเอาเงินมาให้หมดแล้ว
น้องมึงเล่นแม่งเลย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 
ไม่ออก
เฮ้ยเฮียไม่ออกอีก
ไม่เป็นไรขายเรื่อยๆก็ได้
โอ้ยคนแม่งแย่งขายเยอะจังวะเฮียดูเส้นนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยไอ้เย้ยขับอะไรวะ
ในซอกมีพี่ในซอกในซอกในซอก ซอกซ้ายหน้ามีนี่
เฮ้ยตรงนี้เพิ่งรู้เลยเนี่ยเฮ้ย
เอ้ย
ขับตามก็อย่าอีกนี่ดิวะ
เฮีย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยอย่างน้อยขับตามก็ได้รู้รู้จุดใหีม่ว่ะเหี้ยเฟี้ยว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 ขอจดขอจด
เอาด อืม
นี่ไงเนี่ยจุดประสงค์ที่กูตามมาดูเผื่อจะเจอ
ขับตามมาขับดีๆดิเฮียมาชนรถกูต้องซ่อมเสียกล่องรู้ป่ะ
ครับโทษทีครับเพื่อนครับ
เปลืองงบกูเว้ย
พี่เด reject
ไอ้หนุ่มมันขายไม่ออกหรือว่าสามจุดแล้วนะ
reject อีก
ไอ้หนุ่มสามจุดแล้วเนี่ยไปไปหน่อยดิ
มันขายยากพี่เออะ
นี่ นี่
ไม่ยากเท่าไหร่หรอกจุดแม่งเยอะเดี๋ยวก็เป็นของเราหมดอ่ะเนี่ยผมช่วยมองนะช่วยมองนะเอาไวๆนะ
ไม่ไม่เห็นเหรอครับข้างหลัง
ได้พี่
ไหน
ข้างหลังครับหน้าตึกหน้าตึกไอ้ตึกลุงครับ
อะ
มีด้วยเหรอวะ
ไม่รู้จุดอันนี้ไม่รู้จุด
เห็นไหมเนี่ยผมมาแกเนี่ยได้ไปขายไวๆเนี่ยช่วยดูจุด
กูรู้จุดอยู่แล้วแต่กูจะเอาเป็นเสา
เหรอ
ไอ้เกียงว่างไม่ขายยำวะควาย
เสร็จแล้วน้องเอาตังค์มาให้หมดแล้ว
โถ่ถ้วย
เอาทุยอะไรอ่ะ
ไม่ออกเหรอเนี่ยหนุ่ม
เมื่อคืนผมว่าขายคนเดียว
ไม่ออกพี่
มึงยัดใส่มือมันไปเลยดิ
ไม่รับว่ะมันขามันคืนอ่ะ
ไอเนี่ยโอเคบักอีก
ไม่เจอจุดเลยวะ ถ้าหลุดเองลงไปตรงแถวเลเวลล่างมีมีมีเยอะไหมจุดเยอะไหม
มีเยอะอยู่พี่เยอะอยู่
เราไปเบลล่างจบ
แต่เส้นเนี้ยเส้นนี้ก็ได้พี่ตรงเส้นนี้ไป
ไหนกันอะพี่
เออได้ได้แล้วแยกขวาใช่ไหมแยกขวาแล้วตรงไป
ใช่ใช่
ไอ้ตี
อยู่ตรงไหนกันอะพี่
มันไม่ขึ้นสักอันเลยมีสองจุดไม่ขึ้นสักจุด
หลงวะ ผมกับพี่จอนหลง
เข้ามาเส้นสนามบินอ่ะ
อันนี้ไง
ไปเล่นแม่งเลย
รู้จุดป่ะเนี่ยให้เอาเอาแผนที่ไหมผมมีนะ
อืมไม่เป็นไรอ่ะรู้เยอะแล้ว
จุดยา สองร้อยจุด
โอ้รู้แปดสิบจุดก็ขายหมดแล้วยาเจ็ดสิบเม็ดเอง
อ่า
วนๆไปเดี๋ยวก็ครบแล้ว
ยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน reject หรือเปล่า
เลยสองเม็ดก็เสร็จละ
มับยืน
อืมดี
ยืนอีกแล้ว
ไอ้หนุ่มยัดใส่มือมันไปดิ
มีโค้งหน้าอีกอันแต่น่าจะโดนแย่งแล้วพี่
ตรงนี้ฮะนี่นะนี่นะตรงนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เกิดแล้วดิ
ผมผมรู้แค่นี้แหละ
นี่ก็วนแค่นี้นะ
ไม่หมายถึงแถวๆเนี้ยพี่แถวๆเนี้ยที่ผมรู้อ่ะ
มันจะทันเหรอวะหนุ่ม อ๋อเลยก็ตัดออกเลยอะ
ใช่แล้วผมก็ไปที่อื่นเลย
ไอ้ตัดออกไปแล้วก็ขวาถูกปะขวา
ใช่แล้ว ตรงนี้ไม่มี
ขวาเหินขึ้นแล้วก็ไปไปตรงเลเวลล่างถูกไหม
อ่าใช่พี่
เส้นนี้ถูกไหมเส้นนี้ใช่ไหมมาเส้นนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัดนี่ถูกไหมไม่มีเงียบ
ใช่พี่ ไม่มี
ไอ้เหี้ยจุดยาไปไหนหมดวะ
หน้าซ้าย
สองชั่วโมงนะ
ได้พี่ ไง
ไอ้น้องไปเล่นแม่งเลย โอ้ย เหี้ยพี่ขับตามอยู่เลย
บายแกมันใช้ได้นี่หว่า
โอ้ยก็กูขายเองมันก็ต้องรู้อยู่แล้วปะ
ไม่ออกอีกแก
ยืนยาวเลยนะ
เพื่อไอ้หนม ไอ้หนมลองกดเก็บยากดแล้วถือมาใหม่ดิ
ยืนยาวเลยไอ้เหี้ย
มึงรีดวงไหม
แต่แต่ฉันว่าแกแกยายาแกบูดว่ะ
อันนี้เป็นไปได้ เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยหนม
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็น
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ย
ต่อครับนะครับ
โอ้ยเขียว โอ้ยเฮียเอ้ย ไอ้หนุ่มไม่จะยัดมือมันได้ออกออกไปหมดวะเหลือกี่เม็ดเนี่ย
เหลือสี่นะพี่แต่ตัวสองในตู้สองไม่ออกสักที
แม่งเอ้ยเหลือแค่นิดเดียวไม่หมดสักที
ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
เฮ้ยมึงไปเฮ้ยโอ้อะไรวะ เฮ้ยไม่ขายเลยก่อกวนดิเฮ้ย
เรียบร้อยไอ้คันหน้าเอาไปหมดละเล่นนี้
อดแดกแล้วเส้นเนี้ยอดแดกแล้ว ไม่เจอวะ
เมื่อกี้มีพี่สะพานเมื่อกี้มี
นี่เหรอเฮ้ยโอ้ยควายไปขับรถ อี เอ็กซ์ ไป ไหนวะ ไม่ใช่ไอ้หนุ่มพี่มองแล้วก็โอ้ย
ดูผิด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 
ไอ้หนุ่มเอายาเอายาไหมอีกสองเม็ดอีกสองเม็ด
ได้พี่ได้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 
อ่ะเองเองลงบีบยาดิ สองเม็ดหยิบมา
อันนี้พี
ไอ้แว่นนี่เอาอยู่ไหนวะ
เวนเดล พี่ชู อันนี้ปาปาจะชื่อน็อตครับ
เฮียชนเอกูจะพังอยู่แล้ว
จันเกมเพจแล้วก็เมอร์มา
นิดหน่อย
แล้วก็รอจบแคป
เสียเวลามาเนี่ย
<laughs> ใช่ปะ <laughs> ถือว่ารู้จักลูกจีน
ไปดีกว่าผมไปดูน้องซ้อมละ
ไปหนมขึ้น
อุ๊ย
ซ้อมเลย
ดู ดูดู วี อาร์
อืม
กี่คนสุดท้ายพี่ไม่ออกสักทีอ่ะ
เออดิเชี่ยเอ้ย โอ้ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ แค่สี่ขวดเองไอสัตว์เอ้ย มันหมดให้กูสักทีวะ สี่ขวดมันนานขนาดไหนเลยเหรอไว้หนม
มันไม่ออกอ่ะพี่มันออกยากมากเลยอ่ะ
เฮียจุดยาไปไหนหมดวะ ช่วยมองนะหูตาไวนะเข้าใจไหม
ได้ครับพี่ ซ้าย
นี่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  ไปน้อง เล่นแม่งเลย
เดี๋ยวโดนปล้น
ยาจะหมดแล้วพี่เฉิน
เอ่อสี่ขวดท้ายหมดแล้วเนี่ย
สี่ขวดแล้วเหรอ
มัน reject ไอ้เหี้ย
โอ้โห reject ต่ออีก
สัตว์เอ้ย เหี้ยเดี๋ยวเผื่อโดนตำรวจอีกมั้งกูว่า โอ้เงียบกิ๊บ หนูไม่เราไม่เจอจุดเลยวะ ไอ้เจอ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 
อันนี้แหละ
เอออันนี้แหละมันต้องออกแล้วอันนี้ต้องออกแล้วอันนี้ต้องออกแล้ว
พี่มอสว่าไง อ่ะหลงเลยไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
หลงไปแล้ว
เลยเลยพี่หลงเลยอยู่ตรงสอนอนั่นน่ะพี่
ไม่บอกมาทำเหี้ยอะไรอะกูจะสลัดจากมันอยู่จะให้หนุ่มขับแล้วกูจะไปที่อื่น โมซาหลุดไปก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ออกของเดี๋ยว
สวยสวย โอ้
เอาเอาเอา
ไปโซนร้านหน้ากากไหมพี่
ร้านอากาศกับร้านอากาศคนมันเอาไปแล้วมั้ง
อ๋อ
ร้านอากาศคนแม่งเล่นหมดแล้ว
เฮีย
เออไปไส้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเหลือสองเมตรท้ายกูช่วยที่หนมขายแม่งจบๆแล้วกันแค่เสร็จสักที ไอ้เหี้ยแค่สองเม็ดไม่ออกสักทีวะ ได้ได้แยกเงินแดงกันไหมเนี่ยหนุ่มจำได้ใช่ไหมเนี่ย
แยกพี่แยกผม
โอเคไอ้สุดท้ายสุดท้ายจบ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 
เฮ้ยนี่แหละ
จบปิดจ็อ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 บ ปิดจ็อบ สวยขอยออกขอยออกปิดจ็อบเว้ยน้องปิดจ็อบเว้ย
ออกหมด
สวย หนมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หมดแล้วพี่แล้วเทรนไหนเทรนไหนเทรนกันแดงที่ไหน
เทแลส้มเทแลส้มเทแลส้มอย่าไปเทแลเขียวอย่าไปเทแลเขียว
โอเคพี่โอเคโอเค
เฮียมันรอจับผิดอยู่อย่าไปเทแลเขียว
บอกเลขไปเลยพี่บอกเลขไปเลย
เอานะเอานะ เลขพี่เก้าหกสาม เร็วเร็วเร็ว ส่งอะไรให้มึงก่อนสองแสนนะ เอา เก้าหกสาม เอ็งเป่าอะไร
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าพี่
อ่ะเคลียร์ไป
ผมครับ
เออ งานนี้แหละพิวๆ ไม่มีไม่มีติดเคียอะไรละไปนมน้องขึ้นไปดู ตกรถอีกกูว่า แคสกูว่าแคสเอาไหมแคส แคสใช่ไหมดี แคสอีกไอ้เหี้ย เออดี ดียาวกูยาวทีนี้กูยาว ใจหนมอีกกว่าจะเข้าอีกยาว สักพักอะดูแล เขามารับสิไม่เอาร้อยหนมก่อนเดี๋ยวรถมันหายอีกยุ่งอีก เออว่ะ แลนนี่ว่ะ ลืมคิดไปได้ยังไง ชิงละ ไอ้หนมรถอยู่นู่นอยู่นู่นรถอยู่นี่นะหนมนี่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  แยกแยกไปเลยโทรมานะ
โอเคพี่
ไอ้น้อง <laughs> งานนี้ละ ติดเชียอะไรแล้วโว้ย